ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook และก็แฟนเพจและเพื่อนๆที่ติดตามในช่อง YouTube พินโยเจริญยนต์นะครับวันนี้จะเป็นนำเสนอเลยสินค้ากำลังจะส่งมอบนะครับ NQR หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับคุณลูกค้าคันนี้กำลังเตรียมงานเก็บงานเรียบร้อยครับกำลังจะส่งมอบแล้ว คุณลูกค้าลูกพี่ กดไลค์ให้ผมหน่อยครับกดไลค์หน่อย ขอกดไลค์ยืนหน้ารถเลยขอกดไลค์นะครับ รถคันนี้ได้จบไปที่ลูกค้ากาฬสินธุ์นะครับสหัสขันธ์นะครับ คำม่วงคำม่วงนะครับจบที่ลูกค้าคำม่วงนะครับ อ่าตอนนี้เราได้เก็บงานครบทุกระบบเลยนะครับระบบฟงไฟเรียบร้อยเช็คหมดภายในนะครับได้พาเพื่อนๆมาเข้ามาดูชมได้เลยครับ อ่าตอนนี้ อ่าจะให้ดูด้านในนะครับตอนนี้หลังจากเราได้เก็บงานทำความสะอาดเช็คระบบเรียบร้อยแอร์ทั้งหมดเย็นนะครับคุณลูกค้า อ่าตอนนี้ ระบบก็เช็ค พร้อมส่งมอบนะครับ ครับครับไปเชิญมาชมด้านหลังได้เลยครับคุณลูกค้า เดี๋ยวจะได้สตาร์ทเครื่องให้ชมด้วย นะครับ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ นะครับเก็บงานเสร็จเรียบร้อยจบไปที่สี่สิบเก้านะครับคุณลูกค้าถ้าท่านใดสนใจอยากจะได้นะครับ ราคาจบที่สี่แสนเก้านะ สี่แสนเก้าหมื่นนะดาวดาวอยู่ที่สี่เอ่อเก้าหมื่นบาทนะครับคุณลูกค้า เครื่องบอกเลยเครื่องหนิงเลยคุณลูกค้า เราคัดสรรรถสวยๆมานำเสนอนะคุณลูกค้านะเราคัดสรรรถกันสวยๆนำเสนอเลยสินค้าทุกตัว เราคัดกรองอย่างดีนะครับแหนบเนิบเราจัดการให้ใหม่หมดเลยทั้งเสริมแหนบทั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มส่งมอบแล้วนะคุณลูกค้าได้เลิก เลิกหามยามดีของลูกค้าร่ำร่ำรวยๆทางด้านเศรษฐกิจ ค้าขายเดินทางปลอดภัยนะครับคุณลูกค้า อ่าต้องขอ ยังไงก็ โลโก้ก็เหมือนเดิมนะคุณลูกค้าโลโก้ก็ แบรนด์ทางอู่นะครับ ครับผม ยังไง ครับยังไงลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด แปด แปด สาม หนึ่งนะครับ อ่าจะทัก add ไลน์มาก็ได้ทั้ง Facebook นะครับตามช่อง YouTube ก็เข้าไปชมได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับต้องยังไงต้องขอยุติรีวิวไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม